เอื้ออาทรนนทบุรี หรือเรียกง่ายๆว่าเอื้ออาทรวัดกู้หนึ่งอยู่ห้าแยกปากเกร็ด ห้องนี้เป็นห้องแปลงมุมตึกที่ สิบเจ็ด ชั้น สี่ นะคะ ใกล้รถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีชมพู ห้าแยกปากเกร็ดค่ะ ขนาดพื้นที่ห้องนี้ สามสิบสามจุดห้าแปด ตารางเมตร ประกอบไปด้วย หนึ่ง ห้องโถงขนาดใหญ่ หนึ่ง ห้องนอน ห้องน้ำและโซนซักล้างค่ะ ในห้องประกอบไปด้วยโซฟา ชุดโต๊ะเก้าอี้ พร้อมกับชั้นวางทีวี อันนี้แถมให้กับลูกค้าไปทั้งหมดเลยนะคะ กระเบื้องเราปูให้ใหม่เป็นกระเบื้อง เอส พี ซี ค่ะ ห้องโถงขนาดใหญ่กว้างขวางนะคะ นี่ตกแต่งเรโนเวทให้ใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ ด้านบนนะคะ เราทำเป็นฝ้าหลุมซ่อนไฟให้ค่ะ ห้องนี้นะคะ ขอคนที่มีรายได้ตั้งแต่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทขึ้นไป ผ่อนเริ่มต้นที่ สามพัน บาทต่อเดือน ก็สามารถเป็นเจ้าของได้แล้วค่ะ ฟรีโอน ฟรีดาวน์ พร้อมจด สินเชื่อให้ฟรีนะคะ ในส่วนของห้องนอนขนาดใหญ่มาก หนึ่ง ห้องนอนขนาดใหญ่แบบนี้ให้เลยนะคะ เฟอร์นิเจอร์ในห้องนอนเราแถมให้กับลูกค้าทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชุดเครื่องนอนนะคะ ตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง อันนี้คือแถมให้กับลูกค้าทั้งหมดและเป็น ของใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ เราสั่งมาติดตั้งให้ใหม่ทั้งห้องเลยค่ะ ห้องนอนกว้าง บานหน้าต่างมีมุ้งลวดเหล็กดัดมูลี่ให้พร้อม รวมไปถึงติดตั้งแอร์ให้เรียบร้อยนะคะ แถมฟรีแอร์ให้หนึ่งตัวครับ พร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ แถมฟรีแอร์ให้พร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ สามสิบสามจุดห้าแปด ตารางเมตรห้องใหญ่มากนะคะ นี่เลย ในโซนของด้านหลังจะเป็นโซนของ ห้องน้ำ โซนของห้องครัว และโซนซักล้างจะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะ สุขภัณฑ์ในห้องน้ำเปลี่ยนให้ใหม่ปูกระเบื้องให้เต็มค่ะ ชาวเวอร์ชักโครกอ่างล้างหน้านะคะ มีให้พร้อมใช้งานเลยค่ะ ปูกระเบื้องยกขึ้นมาให้เต็มแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังจะเป็นโซนของห้องครัวที่เราทำเคาน์เตอร์ครัวขึ้นมาให้ บานบานหน้าต่างเป็นแบบบานกระจกติดให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ สามารถวางเครื่องซักผ้าตรงนี้ได้มีก๊อกน้ำให้ อันนี้โซนของด้านหลังนะคะ นี่บานหน้าต่างเป็นแบบบานกระจกให้ทั้งหมดเลยค่ะ มีมุ้งลวดให้พร้อม ตรงนี้นะเป็นพื้นที่ว่างลูกค้าสามารถวางโต๊ะวางตู้ตรงนี้ได้เลยนะคะ ถ้าสนใจห้องนี้ทักมาได้เลยนะคะ เอื้ออาทรวัดกู้หนึ่ง หรือเอื้ออาทรชุมชนนนทบุรี อยู่ห้าแยกปากเกร็ดใกล้กับรถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีชมพู ฟรีโอนฟรีดาวน์พร้อมขอสินเชื่อให้ฟรี ห้องสวยมากแล้วก็พื้นที่จัดเต็มแถมเป็นห้องมุม ห้องแปลงริมด้วยนะคะ ห้องนี้อยู่แปลงริมชั้นตึก สิบเจ็ด ชั้นที่ สี่ ค่ะ สนใจทักหา